มันตัดจำหน่ายเป็นศูนย์แล้วอ่ะพี่เล่นไปเลย
เตอร์ลองไหม
พี่เขียนผ้าเหม็นว่า
ลองแอลกอฮอล์แรงๆนะ
ผ้ามันเหม็นเหม็น
ไม่เอามา
เฮ้ยไม่เอา
ไม่ยากดู
ของ
พี่เห็นตัวหนึ่งนะ พี่เจอเขาที่อยู่หรือเปล่า 5 นาทีถึงเปล่า
วิ่งเก่ง ของเรายิ่งยิงยิ่งไกล ของผมยิ่งยิงยิ่งออกไปไกลๆ
ใช่ไม่ใช่ใช่ ไม่กลัว
โอ้ยแปดดีกว่า
ดีเฮ้ย แปดดีกว่าแล้วใครมีที่ใกล้เก็บกล้องพอเพราะเดี๋ยวกลัวมันเร็ว
โอ้โห
วิ่งอะไรนะดีนะ ก็เดี๋ยวนี้ไง
เออแข่งแล้วอ่ะ
รถพี่เพิ่งล้างมานะเก่ง
สวย
ผีแหละ
สวย สวย เดี๋ยวตกใจ
อะไรของมันวะ
โอ้โห ไม่รู้จะเล่นอะไรเลย
ทดสอบความแม่นแล้ว
โอ้โห
รับได้ทุกเหลี่ยมเลยอ่ะ
สวยว่ะ
นั่นแหละโอ้ย เออ
อะไร
เออ
เอานี่ปล่อยทรง
เออ มันเลยว่ะ
เตี้ยไป
ลองเอายุมานี่กูบินเอง
โอเค
โอเค
ลงสักทีโอ้โห
เฮ้ย
ผีแหก
ดึงลงมาเลยดึงลงมาแล้วรับดิ
มาครับครับ
โอ้ไปค้างไว้ทำไม
อะไร
ต้องดึงลงมาเลย
โบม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 
อะไร
อยู่ดีๆก็ตัด
โอ้
เนี่ยมือจูน
ดีไหม เล่นไกลๆหน่อยพี่
นี
เด่้ จูนบายโปรปีชาใช่ไหม
ใช่ เอาเลย
เอาหน้า
เอาเล็ต จัดไปเฟิร์สไฟเอาเล็ต
ไม่มีคนตามมาห้าแล้วหมดเลยพี่เป้า
นั่นแหละ
เป็นไงเก่งพี่จูนเป็นไงเก่งเป็นไง ไม่ได้พี่บินไม่ได้อย่างนี้เลยเนี่ย
ไม่กล้าออกนอกเชือกเลยครับ
เฮ้ยแรงไป แรงไปว่ะ
ไม่เขาไปแก้เนี่ย
โอ้โห
ถ่ายนู่นด้วยถ่าย
โอ้โห ตาลัก อื้อหือ เอ้ย
เก่งพอก่อน
ไกลๆหน่อยเฮ้ย
มันเล่นหลายไฟแล้ว
เครื่องมันได้แหละ
โอ้โห
บอกแล้วว่าลูกตก
โอ้หมาขำกิ้งเลยบอก
โอ้ย
นี่มันท่าพี่เต้นี่หว่า
ตาอะไรวะเนี่ย
เตอร์
ดูผม
ก๊อกเลยโดนก๊อกเลย
เข้าสปีดลงไปไว้ข้างในข้างนอก
น้ำมันหมดแล้ว
speed มีอยู่ป่ะน่ะ เอาไว้ข้างนอกก็ได้ speed เอาอันในถุงอ่ะเราไว้ข้างนอก
พีเตอร์เดี๋ยวยอมแพ้เข้าไป
แรงยัง
เติมใหม่เติมใหม่เติมใหม่
แรงยัง
เติมใหม่เติมใหม่
เสียงเนียนมาก
ไม่ใครจูนใครจูน
พี่ปิชา
โอ้โห
จูนบายโปปิชา
เบาอ่ะเล่นมันมาก
เบาดิเบาเข้ามาเนี่ย พีเตอร์เราจะยอมแพ้เขาพี่
เดี๋ยวทำท่า
เราสูงหน่อยก็แล้วกัน
สูงหน่อยเดียวนะเตี้ยเยอะ
สองลำแล้วสองลำแล้วพอแล้ว
พีเตอร์นี่สองลำ
นะ
ลำนี้ไม่ต้องกลัวใส่ไปอีกลำนึงพี่ ถูกลำมั้ย
ลำบอกว่า
พี่ชาวางยานะ
อ๋อพี่ อย่างนี้ก็ยืนอย่างนี้ก็ บังทางกันนะเด้
อ้าวเป็น buddy ให้อ่ะเป็น buddy ให้อ่ะ
บัดดี้หนีก่อนทุกที
โอ้โห
พี่เตอร์ต้องรู้ขนาดนี้ด้วยเหรอ อ้าวโธ่ 15,000 ตัวเนี้ยไหม
ร้อนเงินด้วยบอกเลย
ว่าเอสแรงจริงๆ
เตอร์บอกแรงกว่าของกูอ่ะเฮ้ย ไม่ติดมือ
นี่ขนาดไม่ชินมือเนี่ย
แต่ดูฮอมันเบาๆนะ
อ้าวสวูอะไรอ่ะ352ชนะ
ไม่แค่
หีจะแหก พี่เตอร์ต้อง พี่เตอร์ต้องเตี้ยขนาดนี้เลย
ขอจะซ่อมท่านะ
โอ้โห พี่ชาเงียบทำไมอ่ะพี่ยังชื้นๆอยู่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้มานี่เขาบอกไม่ติดมือ
ขากี้แตะได้
ยังจะเยอะมาก
พี่เตอร์พี่ ใจเย็นเย็นพี่
ไม่ได้แล้วขาตะกี้แตะ
เป็นอะไรกันครับเป็นอะไรกันครับ
มา
เป็นอะไรกันครับ ผมยิ่งกว่าพวกพี่อีกครับ
กลับมาผมก็ชนอย่างเงี้ย
เฮ้ย
รู้สึกว่าพี่ปีชาจะเก่งกว่าคนอื่นเลย
เก่งดิ
พี่เตอร์ฝึกเคออสใช่ไหมลองต่ำดู เจอไม่กินคนที่ทางตาย
พี่เตอร์พอแล้ว พอแล้วพี่
มันยังไม่หมด
ไม่ต้องหมดก็ได้ โอ้โห
ตัดหญ้าด้วย
ไม่ต้องหมดก็ได้พี่เตอร์ พี่เตอร์พอแล้วพี่
มาแล้ว TikTok วงกลม
เวลาเนี่ยเวลาเนี่ย เวลาม้วนอ่ะม้วนไม่ค่อยตรง สังเกตดู
พี่เอส
เฮ้ย ของใหม่หมดเลยนะ
เล่นมือเดียวด้วย เฮ้ย
โอ้พีเตอร์พอเหอะ
ตัดหญ้าไป
พีเตอร์พี่บอกว่าจะลองนิดเดียวเลยเหรอ
พี่โกหกผมนะ
พีเตอร์นี่ไม่ใช่หอบพี่นะพี่ยังเล่นซีวด้านเนี่ย
เฮ้
โอ้
ย เจ๊ไม่โดน
พีเตอร์ไม่ต้องโดนก็ได้
โอ้ย ขาแล้วพี่ตะ ดอกนี้แตะแน่ เฮ้ย
พี่เตอร์พอแล้ว พี่เตอร์พอแล้วพี่ พอแล้วพี่เตอร์พอ โอ้ยพี่เตอร์
พอดีจริงๆ
อ้าวสอบผ่านครับสอบผ่าน
ไม่ใช่
พี่บอกพอดีจริงก่อนเขาได้ภูมิใจ
ผมให้พี่เล่นเตี้ยผมไม่ได้ให้พี่เล่นติดพื้น